เมื่ออายุมากขึ้น ร่างกายของเรามีการเปลี่ยนแปลงเงียบๆที่หลายคนไม่ทันสังเกต ทั้งสมองที่เหมือนทำงานช้าลง ความคิดมักถูกหมอกบางๆบดบัง และดวงตาที่ล้าง่าย แสบง่าย ภาพพร่าเมื่อมองในแสงน้อย หลายคนคิดว่านี่คือความธรรมดาของวัย แต่จริงๆ แล้ว ร่างกายของเรายังมีพลังซ่อมแซมมากกว่าที่เห็น เพียงแต่มันกำลังขาดสิ่งสำคัญบางอย่าง สิ่งนั้นคือ ไขมันดีที่หล่อเลี้ยงเซลล์สมอง และเซลล์ดวงตา ไขมันที่เคยมีมากในวัยหนุ่มสาว แต่ลดลงตามกาลเวลา เมื่อไม่พอ เยื่อหุ้มเซลล์ประสาทจะแห้ง การสื่อสารช้าลง ส่วนดวงตาอ่อนล้า เพราะขาดสารอาหารที่ปกป้องจอประสาทตา ในช่วงที่เรานอนหลับ ซึ่งเป็นช่วงซ่อมแซมสำคัญที่สุด ข่าวดีคือ เราสามารถเติมสิ่งนี้กลับเข้าไปได้จากอาหารใกล้ตัว วันนี้เราจะพาไปรู้จักไขมันดีสี่ชนิด ที่เหมาะกับผู้สูงวัย ช่วยให้สมองปลอดโปร่ง ดวงตาทำงานดีขึ้น และสนับสนุนการซ่อมแซมของร่างกายในยามค่ำคืน ได้อย่างเป็นธรรมชาติ ทำได้ทุกวันตั้งแต่วันนี้เลย
ถ้าสมองของเราสามารถพูดได้ มันคงบอกให้เราเติมไขมันไม่อิ่มตัวเชิงเดี่ยวเข้าไปทุกวัน เพราะนี่คือไขมันชนิดที่ช่วยให้เยื่อหุ้มเซลล์ประสาท กลับมานุ่มลื่นอีกครั้ง ไขมันชนิดนี้พบมากในอะโวคาโดและงาดำ อาหารที่หลายบ้านในไทยคุ้นเคยดี แต่ผู้สูงวัยจำนวนมากกลับไม่ได้กินอย่างสม่ำเสมอ ทั้งที่ประโยชน์ของมันชัดเจนมาก เมื่อเข้าสู่วัยที่สมองและดวงตา ต้องการการปกป้องเป็นพิเศษ เยื่อหุ้มเซลล์ประสาทเปรียบเหมือนผิวหนังของสมอง เมื่อมันแห้ง การส่งสัญญาณจะช้าลง เราจะรู้สึกคิดช้ากว่าเดิม เหมือนปลายนิ้วสัมผัสอะไรแล้วตอบสนองไม่ทัน นี่คือจุดที่ไขมันไม่อิ่มตัวเชิงเดี่ยวเข้ามาช่วย เพราะมันเป็นเสมือนน้ำที่หล่อเลี้ยงให้ผิวบางชั้นนี้กลับมามีชีวิตชีวา ช่วยให้สัญญาณประสาทวิ่งได้ดีขึ้น ทำให้ความจำ การตัดสินใจ และสมาธิกลับมาคมขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติ
ในทางสรีรวิทยา ไขมันไม่อิ่มตัวเชิงเดี่ยว มีบทบาทสำคัญต่อสมองและดวงตาอย่างมาก โดยเฉพาะ oleic acid ที่พบในอะโวคาโดและงาดำ กรดไขมันชนิดนี้ทำงานเหมือนสารหล่อลื่นระดับเซลล์ ช่วยเพิ่มความยืดหยุ่นของเยื่อหุ้มเซลล์ ซึ่งเป็นส่วนที่ควบคุมการรับส่งสัญญาณประสาท เมื่อเข้าสู่วัยผู้สูงอายุ การเสื่อมของเยื่อหุ้มเซลล์ เป็นสาเหตุหนึ่งของอาการคิดช้า มองช้า และเหนื่อยง่ายทางสมอง ไขมันโอเลอิกยังช่วยลดภาวะเครียดออกซิเดชันในเนื้อเยื่อของดวงตา ซึ่งเป็นสาเหตุของอาการตาพร่าและไวต่อแสงในช่วงเย็น นอกจากนี้ งาดำยังอุดมด้วยวิตามินอ ีตามธรรมชาติ ซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยป้องกันความแห้งของดวงตา และเพิ่มเสถียรภาพของน้ำตาทำให้ดวงตาสบายขึ้น โดยเฉพาะผู้ที่ต้องเพ่งใกล้หรืออ่านตัวหนังสือนานๆ ประโยชน์ทั้งหมดนี้ทำงานร่วมกันเพื่อช่วยให้สมองและดวงตาทำงานได้กลมกลืนขึ้นในชีวิตประจำวัน
สำหรับผู้สูงวัยไทยหลายคนเล่าว่าตัวเองมักมองเห็นภาพพร่าในตอนบ่าย หรือรู้สึกว่าหัวไม่แล่นเมื่อทำงานบ้านหรือต้องใช้สมาธิ การเติมไขมันดีชนิดนี้เข้าไปทุกวันสามารถเปลี่ยนความรู้สึกนั้นได้ ยกตัวอย่างคุณสมพร วัยผู้สูงอายุจากเชียงราย ที่เล่าให้ฟังว่าเธอมักรู้สึกตาล้าเวลาเย็บผ้า และคิดงานช้ากว่าที่เคย หลังจากเริ่มกินอะโวคาโดครึ่งผล พร้อมไข่ต้มหนึ่งฟองในตอนเช้า และเพิ่มงาดำคั่วลงในข้าวต้มตอนเย็นต่อเนื่องหลายสัปดาห์ เธอสังเกตว่าตาไม่แสบง่าย ความคิดลื่นขึ้น และใช้เวลาในการตัดสินใจน้อยลง การเปลี่ยนแปลงนี้ไม่ได้เกิดจากปาฏิหาริย์แต่เกิดจากการที่เยื่อหุ้มเซลล์ประสาทได้รับไขมันดีมากพอที่จะซ่อมแซมตัวเองโดยไม่ต้องพึ่งยาใด ๆ การเปลี่ยนแปลงเล็กๆ แบบนี้ทำให้หลายคนรู้สึกว่าตัวเองกลับมาชัดอีกครั้ง ทั้งสมองและดวงตาเริ่มตอบสนองดีขึ้นเหมือนวัยก่อนๆ
วิธีการรับประทานไขมันไม่อิ่มตัวเชิงเดี่ยวให้ได้ผลนั้นไม่ยุ่งยากเลย เพียงมุ่งเน้นความสม่ำเสมอมากกว่าปริมาณ อะโวคาโดสุกครึ่งผลในมื้อเช้า ให้ oleic acid ในปริมาณที่เพียงพอต่อการใช้เป็นวัตถุดิบซ่อมแซมเยื่อหุ้มเซลล์ งาดำคั่ว หนึ่งถึงสอง ช้อนโต๊ะ โรยบนข้าวต้มข้าวกล้อง หรือผักลวก จะช่วยเพิ่มวิตามินอ ีให้ดวงตาอย่างเป็นธรรมชาติ ผู้สูงวัยที่ไม่คุ้นรสอะโวคาโด สามารถบดผสมกล้วยสุกหรือคลุกกับนมอุ่นได้ หรือถ้าไม่ถนัดงาดำแบบเมล็ด อาจใช้น้ำมันงาดำสกัดเย็นหยดเล็กน้อยบนผักนึ่งก็ได้เช่นกัน สิ่งสำคัญคือกินให้ได้ทุกวัน ไม่ต้องมากแต่ต้องต่อเนื่อง สมองจะค่อยๆรับรู้และฟื้นตัว ส่วนดวงตาจะรู้สึกสบายขึ้นโดยเฉพาะตอนกลางคืนเมื่อร่างกายเข้าสู่ช่วงซ่อมแซมตามธรรมชาติ
เมื่อเราเริ่มเติมไขมันดีชนิดนี้ ร่างกายจะค่อยๆ เปลี่ยนไปอย่างนุ่มนวล ทั้งภาพที่ชัดขึ้น อาการล้าที่ลดลง และความคิดที่ไหลลื่นกว่าเดิม สิ่งเหล่านี้เป็นสัญญาณว่า ระบบประสาทกำลังตอบสนองต่อการดูแลของเราอย่างจริงใจ เมื่อเราเริ่มจากจุดนี้แล้ว การเติมไขมันดีอีกชนิดหนึ่งในมื้อเที่ยง จะยิ่งเสริมพลังให้สมองและดวงตาแข็งแรงขึ้นไปอีก ขั้นตอนต่อไปคือการใช้ไขมันที่มีสารต้านอนุมูลอิสระสูง ซึ่งเหมาะกับผู้สูงวัยไทยมาก และใช้ได้ทุกวันในครัวทั่วไป
เดี๋ยวเราจะไปต่อกันในหัวข้อถัดไปนะคะ
เมื่อพูดถึงไขมันดี หลายคนจะนึกถึงอะโวคาโดหรือปลาเป็นอันดับแรก แต่มีของอีกชนิดหนึ่งที่เรียบง่ายจนคนไทยมองข้าม ทั้งที่คุณสมบัติของมันทรงพลังมากต่อสมองและดวงตา นั่นคือน้ำมันมะกอก Extra Virgin จุดเด่นของมันไม่ใช่แค่เป็นไขมันดี แต่เป็นเพราะมีสารโพลีฟีนอลซึ่งทำงานเหมือนเกราะป้องกันเซลล์ประสาท ไม่ให้ถูกทำลายจากภาวะเครียดออกซิเดชันที่เกิดขึ้นทุกวัน โดยเฉพาะในผู้สูงวัยที่เริ่มมีอาการล้าทางสมองง่ายขึ้น น้ำมันชนิดนี้จะช่วยลดการอักเสบระดับเซลล์ทำให้การส่งสัญญาณในสมองไหลลื่นกว่าเดิม ผลลัพธ์ที่เห็นชัดคือ การคิดที่โปร่งขึ้น และการจดจำที่มั่นคงขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติ
โพลีฟีนอลในน้ำมันมะกอกเอ็กซ์ตร้าเวอร์จินมีคุณสมบัติที่งานวิจัยด้านโภชนาการให้ความสนใจมายาวนาน สารเหล่านี้ช่วยลดการสร้างอนุมูลอิสระในเซลล์สมอง และเซลล์ดวงตา ซึ่งเป็นหนึ่งในปัจจัยที่ทำให้เกิดภาวะเสื่อมเมื่อมีอายุมากขึ้น น้ำมันมะกอกยังช่วยเพิ่มความยืดหยุ่นของหลอดเลือดทำให้เลือดไหลเวียนสู่สมองและจอประสาทตาได้ดีขึ้น การไหลเวียนที่ดีหมายถึงออกซิเจนและสารอาหารที่สำคัญ ถูกส่งไปยังเซลล์ปลายทางได้อย่างเต็มที่ ส่งผลให้สมองทำงานฉับไวขึ้น ส่วนดวงตาจะทนต่อการจ้องแสงจ้า และการใช้สายตานานๆได้ดียิ่งขึ้น คุณประโยชน์เหล่านี้ทำให้น้ำมันมะกอกกลายเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่เหมาะกับผู้สูงอายุ ที่ต้องการเสริมทั้งสมองและสายตาพร้อมกัน ในวิธีที่อ่อนโยนต่อร่างกาย
มีผู้สูงวัยหลายคนในไทยเล่าให้ฟังว่า ก่อนปรับอาหาร พอตกบ่ายจะมองหน้าจอไม่ค่อยชัด หรือตาจะล้าเมื่อออกไปเจอแดดแรง แต่หลังจากเริ่มเติมน้ำมันมะกอกลงในมื้อกลางวันอย่างสม่ำเสมอ ความล้าแบบเดิมลดลงอย่างเห็นได้ชัด ยกตัวอย่างคุณป้าจันทรา ที่บอกว่า เพียงแค่ราดน้ำมันมะกอกลงบนผักนึ่ง หรือข้าวกล้องเป็นประจำไม่กี่สัปดาห์ เธอรู้สึกว่าการอ่านฉลากสินค้าในตอนเย็นง่ายขึ้น และไม่ค่อยปวดตาเหมือนก่อน ความเปลี่ยนแปลงนี้สะท้อนว่าดวงตากำลังได้รับสารต้านอนุมูลอิสระเพียงพอ ส่วนสมองก็ได้รับไขมันดีที่ช่วยรองรับการสื่อสารของเซลล์ประสาท ทำให้ความจำดีขึ้นตามจังหวะธรรมชาติของร่างกาย
การใช้น้ำมันมะกอก Extra Virgin ให้ได้ผล จำเป็นต้องใช้แบบไม่ผ่านความร้อน เพราะความร้อนจะทำลายโพลีฟีนอลที่เป็นหัวใจสำคัญของประโยชน์ด้านสมองและดวงตา วิธีง่ายที่สุดคือราดลงบนผักนึ่ง ข้าวต้ม ข้าวกล้อง หรือผสมในน้ำซุปหลังจากปิดไฟ การรับประทานเพียงปริมาณเล็กน้อยแต่สม่ำเสมอ ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการดูดซึมวิตามิน A และวิตามิน E ซึ่งเป็นวิตามินสำคัญในการปกป้องจอประสาทตา ทำให้มองเห็นชัดขึ้น โดยเฉพาะในที่แสงน้อย ผู้สูงอายุที่ไม่เคยใช้น้ำมันชนิดนี้ อาจเริ่มจากปริมาณน้อยก่อน เพื่อให้ลิ้นคุ้นกับรสชาติที่ออกเฝื่อนนิด ๆ ซึ่งเป็นสัญญาณว่ามีโพลีฟีนอลสูง และมีคุณภาพดี
เมื่อเราทำให้น้ำมันมะกอกเป็นส่วนหนึ่งของมื้อกลางวัน ร่างกายจะค่อยๆ ตอบสนองผ่านสัญญาณเล็กๆ เช่นตาล้าน้อยลง ความคิดลื่นขึ้น และรู้สึกมั่นใจเวลาต้องใช้สายตาจ้องรายละเอียดในช่วงเย็น สิ่งเหล่านี้คือผลจากการที่สมองและดวงตาได้รับสารอาหารที่ช่วยฟื้นฟู ในจังหวะที่กลมกลืนกับการใช้ชีวิตประจำวัน และเมื่อมื้อกลางวันได้รับการดูแลด้วยไขมันชนิดนี้แล้ว มื้อถัดไปเรายังสามารถเสริมอีกชนิดหนึ่ง ที่ช่วยซ่อมแซมลึกถึงระดับจอประสาทตาและเซลล์ประสาทได้ดีมาก เดี๋ยวเราไปต่อกันในหัวข้อถัดไป
ถ้าดวงตาของเรามีเสียงพูด มันคงขอไขมันโอเมก้า สาม ก่อนอย่างอื่น เพราะจอประสาทตาของมนุษย์สร้างขึ้นจากกรดไขมันชนิดนี้เป็นส่วนใหญ่ เมื่ออายุมากขึ้น การขาดโอเมก้า สาม คือสาเหตุหนึ่ง ที่ทำให้การมองเห็นในที่แสงน้อยแย่ลง ตาแห้งง่าย และภาพพลาตอนต้องเพ่งนานๆ นอกจากดวงตาแล้วสมองเองก็พึ่งพาโอเมก้า สาม อย่างมาก เนื่องจากกรดไขมันชนิดนี้ช่วยให้เส้นใยประสาทสื่อสารได้ไวขึ้น ลดอาการสมองล้า และช่วยให้ความจำทำงานเสถียรกว่าเดิม การเติมโอเมก้า สาม จึงเหมือนการเติมวัตถุดิบให้สมองและดวงตาซ่อมแซมตัวเอง ในช่วงกลางคืนได้ดีขึ้น เหมาะอย่างยิ่งสำหรับผู้สูงอายุที่เริ่มรู้สึกว่าสมองช้าลงเล็กๆ หรือสายตาไม่ทนเหมือนเดิม
โอเมก้า สาม ประกอบด้วยกรดไขมันสำคัญ สอง ชนิด คือ ดี เอช เอ และ อี พี เอ ซึ่งทำงานร่วมกันอย่างลึกซึ้งต่อระบบประสาท ดี เอช เอ คือส่วนประกอบหลักของเยื่อหุ้มเซลล์ในสมองและจอประสาทตา ช่วยให้เซลล์ประสาทมีโครงสร้างแข็งแรง ส่งสัญญาณได้ไวและแม่นยำ ส่วน อี พี เอ ทำหน้าที่ลดการอักเสบระดับเซลล์ ซึ่งเป็นสาเหตุของอาการตาเหนื่อย สมองล้า หรือปวดต้นคอจากการใช้สายตานานๆ เมื่อร่างกายขาดกรดไขมันทั้งสองชนิดนี้ จะเห็นได้จากอาการเล็กๆ เช่น ปวดตาเวลาอ่านหนังสือ ชอบลืมสิ่งที่เพิ่งคิด หรือรู้สึกเหมือนมีหมอกบางๆในหัวในตอนเย็น การได้รับโอเมก้าทรีอย่างสม่ำเสมอ สามารถช่วยให้สัญญาณประสาทกลับมาคมชัด และลดความล้าทั้งทางสายตาและสมองได้อย่างเป็นธรรมชาติ
ในกลุ่มผู้สูงวัยไทย หลายคนเล่าว่าตาแห้ง แสบตอนลมแรง หรือมองจอสลับไปมานานๆ แล้วรู้สึกปวดหลังดวงตา คุณลุงบุญเพ็งจากอุดรเล่าว่า แต่ก่อนมักอ่านหนังสือได้ไม่นาน เพราะตาล้า แต่หลังจากเพิ่มเมนูปลาทะเลขนาดเล็ก ในมื้อค่ำสัปดาห์ละหลายครั้ง และใช้ผลิตภัณฑ์น้ำมันปลาปริมาณเล็กน้อยต่อเนื่องไม่กี่สัปดาห์ เขารู้สึกว่าตาไม่ล้าเร็วเหมือนก่อน และตอนกลางคืนสามารถมองทางได้สบายขึ้น ความคิดก็โปร่งขึ้นเล็กๆ โดยไม่ต้องพึ่งกาแฟ สิ่งเหล่านี้แสดงให้เห็นว่าร่างกายตอบสนองต่อโอเมก้า สาม ได้จริง โดยเฉพาะเมื่อกินร่วมกับอาหารที่มีไขมันดีชนิดอื่น ๆ ในแต่ละมื้อ
การได้รับโอเมก้า สาม ให้ได้ผลนั้น ต้องให้ร่างกายดูดซึมร่วมกับอาหารที่มีไขมันตามธรรมชาติ เช่นไข่ต้มหรืออะโวคาโด เพื่อให้ ดี เอช เอ และ อี พี เอ ดูดซึมได้เต็มที่ ผู้ที่ไม่ค่อยกินปลาอาจใช้ผลิตภัณฑ์น้ำมันปลาที่ผ่านการตรวจคุณภาพจากแหล่งที่เชื่อถือได้ โดยเลือกชนิดที่มีกลิ่นอ่อน และผ่านการควบคุมสารปนเปื้อนอย่างเข้มงวด การรับประทานปริมาณพอเหมาะทุกวัน จะทำให้ระดับโอเมก้า สาม ในร่างกายคงที่ ซึ่งสำคัญต่อการซ่อมแซมเซลล์ประสาทในตอนกลางคืน ผู้ที่ใช้ยาละลายลิ่มเลือด ควรปรึกษาแพทย์ก่อน เพื่อให้ร่างกายได้รับประโยชน์สูงสุด โดยไม่เสี่ยงเกินจำเป็น
เมื่อร่างกายเริ่มได้รับโอเมก้า สาม อย่างต่อเนื่อง เราจะรู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงแบบค่อยๆเป็นค่อยไป เช่น ตาไม่แห้งง่ายเหมือนก่อน มองชัดขึ้นในแสงเย็นและสมองเหมือนได้พักอย่างเต็มที่หลังตื่นนอน ความรู้สึกเหล่านี้เป็นสัญญาณว่า การซ่อมแซมระดับเซลล์กำลังเกิดขึ้นจริงในช่วงกลางคืน และเมื่อเราดูแลตัวเองได้ดีในมื้อนี้แล้ว มื้อถัดไปยังมีไขมันอีกชนิดหนึ่งที่ช่วยประคองเส้นประสาท และลดความล้าของดวงตาได้อย่างอบอุ่น เดี๋ยวเราจะไปต่อกันในหัวข้อถัดไป
กีหรือเนยใส เป็นไขมันแบบโบราณ ที่คนไทยจำนวนไม่น้อย มองว่าเป็นของทำครัวธรรมดา แต่ในทางโภชนาการแล้ว กีมีคุณสมบัติที่น่าสนใจมากสำหรับผู้สูงวัย โดยเฉพาะผู้ที่รู้สึกว่า สมองล้า และดวงตาแห้งง่าย ไขมันในกีมีความเสถียรสูงทำให้เหมาะกับการทำอาหารร้อน โดยไม่ทำให้สารอาหารเสียหาย และมีกรดไขมันชนิดสั้น ที่ร่างกายนำไปใช้ซ่อมแซมเส้นประสาทได้เร็ว ความพิเศษคือ กีช่วยให้ดวงตาชุ่มชื่นขึ้นจากภายใน จึงเหมาะกับผู้สูงวัยที่ใช้สายตานาน หรือมีปัญหาตาแห้งบ่อยๆ
ในเชิงลึก กีมีกรดบิวทิเรตตามธรรมชาติ ซึ่งมีบทบาทต่อสมองมากกว่าที่หลายคนคิด กรดชนิดนี้ช่วยลดการอักเสบในระบบประสาท และสนับสนุนการเติบโตของเซลล์ประสาทใหม่ ทำให้สมองฟื้นตัวจากความล้าได้ดีขึ้น นอกจากนี้ กียังช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการดูดซึมวิตามิน เอ ซึ่งเป็นสารสำคัญที่ดูแลจอประสาทตา และการมองเห็นในที่แสงน้อย ผู้สูงวัยหลายคนที่มีอาการตาแห้ง หรือเคืองตาเมื่อเจอลมแรง มักตอบสนองดีต่อการใช้อาหารที่มีบิวทิเรตอย่างสม่ำเสมอ ทำให้ดวงตาสบายขึ้น และลดความล้าตอนเย็นได้จริง
มีเรื่องเล่าจากคุณยายมาลีที่ทำอาหารเองทุกวัน เธอพบว่าหลังเติมกีลงในข้าวต้มมื้อเช้า หรือผัดผักอ่อนๆในมื้อเย็น ความรู้สึกแสบตาลดลง และมักอ่านหนังสือได้นานขึ้น โดยไม่ต้องหยุดพักบ่อยเหมือนก่อน เธอบอกว่าความรู้สึกเหมือนมีหมอกบางๆ บังสายตาในตอนเย็น ค่อยๆหายไป ทำให้เธอมั่นใจเวลาเดินนอกร่มในช่วงใกล้ค่ำมากขึ้น เรื่องแบบนี้สะท้อนให้เห็นว่า การเสริมไขมันที่ช่วยหล่อลื่นเส้นประสาท และจอประสาทตา สามารถทำให้ทั้งสมองและดวงตา คลายความล้าลงได้ แม้เป็นเพียงการปรับเล็กๆในมื้ออาหาร
การใช้กีให้ได้ประโยชน์สูงสุด คือใช้ปริมาณพอเหมาะทุกวัน ไม่จำเป็นต้องมาก แต่ต้องสม่ำเสมอ ผู้สูงวัยสามารถใส่กีเล็กน้อยลงในข้าวต้ม ผักนึ่ง หรือไข่คนในตอนเช้า เพื่อช่วยให้ร่างกายดูดซึมวิตามิน เอ ได้ดีขึ้น และเพิ่มความชุ่มชื้นให้ดวงตาจากภายใน การเลือกกีคุณภาพดีจากวัตถุดิบธรรมชาติ จะทำให้รสชาตินุ่มละมุน และย่อยง่ายกว่า ผู้ที่มีปัญหาไขมันในเลือด ควรเริ่มจากปริมาณเล็กๆก่อน เพื่อให้ร่างกายปรับตัวอย่างปลอดภัย โดยรวมแล้วกีเป็นไขมันที่ใช้ได้กับผู้สูงวัยจำนวนมาก เพราะให้พลังงานสม่ำเสมอ และช่วยลดความล้าของประสาทสายตาได้จริง
เมื่อเสริมกีอย่างพอดีในมื้อหนึ่งของวัน เราจะรู้สึกถึงความสบายตัวที่เพิ่มขึ้น ทั้งดวงตาที่ชุ่มขึ้น และความล้าทางสมองที่เบาลง ทำให้กิจวัตรช่วงเย็นราบรื่นกว่าเดิม และเมื่อรวมกีเข้ากับไขมันดีที่ได้จากมื้อก่อนๆ ร่างกายยิ่งพร้อมสำหรับการซ่อมแซมในตอนกลางคืนอย่างมีประสิทธิภาพ ขั้นตอนสุดท้ายคือการนำทุกอย่างมาร้อยรวมเป็นรูปแบบง่ายๆที่ทำได้ทุกวัน เดี๋ยวเราจะปิดท้ายกันในหัวข้อถัดไป เมื่อเราได้รู้จักไขมันดีทั้ง สี่ ชนิดแล้ว ขั้นตอนสำคัญคือการนำทั้งหมดมาร้อยเป็นแบบแผนที่ทำได้จริงในทุกวัน ผู้สูงวัยจำนวนมากมักคิดว่าการดูแลสมองและดวงตาต้องใช้วิธีซับซ้อน หรือใช้อาหารเสริมหลายชนิด แต่ความจริงแล้วร่างกายของเราตอบสนองดีที่สุดต่อสิ่งที่เรียบง่ายและสม่ำเสมอ แบบแผนนี้จึงเน้นการเติมไขมันดีทีละนิดในแต่ละมื้อ เพื่อให้เซลล์ประสาทและจอประสาทตาได้รับวัตถุดิบอย่างต่อเนื่อง โดยไม่ต้องฝืนตัวเองมากเกินไป เมื่อทำครบทุกช่วงของวัน ร่างกายจะค่อยๆ ซ่อมแซมตัวเองได้ลึกกว่าเดิม โดยเฉพาะช่วงกลางคืนที่เป็นเวลาฟื้นฟูตามธรรมชาติ
หลักการของรูปแบบประจำวันนี้ คือการจัดจังหวะให้ไขมันดีแต่ละชนิดทำงานเสริมกัน เริ่มจากตอนเช้าที่สมองต้องการพลังงาน เพื่อปลุกระบบประสาทให้ตื่นตัว ไขมันไม่อิ่มตัวเชิงเดี่ยว จากอะโวคาโดหรืองาดำจะช่วยให้เยื่อหุ้มเซลล์ทำงานลื่นขึ้น ช่วงกลางวันให้เสริมด้วยน้ำมันมะกอกเอ็กซ์ตร้าเวอร์จินเพื่อเพิ่มสารต้านอนุมูลอิสระ และช่วยให้ดวงตาทนต่อแสงได้ดีขึ้น ช่วงบ่ายหรือเย็น ให้เติมโอเมก้า สาม เพื่อรองรับการซ่อมแซมของเซลล์ประสาทในตอนกลางคืน และปิดท้ายด้วยการใช้กี่ในเมนูอุ่นๆ เพื่อเพิ่มความชุ่มชื้นให้ดวงตา และช่วยลดการอักเสบระดับลึกในระบบประสาท เมื่อทำครบทุกช่วง ร่างกายจะได้รับการสนับสนุนจากหลายทิศทางแบบสมดุลที่สุด
หลายคนที่ลองทำตามแบบแผนนี้เล่าให้ฟังว่า พอผ่านไปไม่กี่สัปดาห์ พวกเขารู้สึกว่าความคิดไหลลื่นขึ้น ความล้าของดวงตาลดลง และการมองเห็นในช่วงเย็นดีขึ้นเล็กน้อย โดยไม่ต้องพยายามอะไรเพิ่มเติม เหมือนร่างกายเริ่มจำจังหวะของสารอาหารได้เอง ความสม่ำเสมอนี่แหละ ที่ทำให้เกิดผลทีละนิด จนเห็นชัด ทั้งหมดนี้ไม่ได้เกิดจากการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ แต่เกิดจากการกินทีละมื้ออย่างตั้งใจทำให้เซลล์ประสาทได้รับวัสดุซ่อมแซมครบตลอดวัน
การปรับแบบแผนนี้ไม่จำเป็นต้องทำตามทุกข้อในทันที ผู้สูงวัยสามารถเริ่มจากข้อที่ทำได้ก่อน เช่น เติมน้ำมันมะกอกในมื้อกลางวัน หรือกินปลาทะเลขนาดเล็กเพิ่มในบางมื้อ เมื่อร่างกายคุ้นกับจังหวะแล้วจึงค่อยเติมส่วนอื่นเข้าไป สิ่งสำคัญคือไม่เร่งเกินไป เพราะระบบประสาทตอบสนองได้ดีต่อการเปลี่ยนแปลงที่ค่อยเป็นค่อยไป หากรู้สึกสบายขึ้นแม้เพียงเล็กน้อย นั่นคือสัญญาณว่าร่างกายกำลังฟื้นตัว และพร้อมรับการดูแลเพิ่มเติมในขั้นตอนถัดไป การสังเกตอาการตัวเองจะช่วยให้เลือกจังหวะที่เหมาะสมที่สุด โดยไม่รู้สึกฝืน
เมื่อแบบแผนนี้ค่อยๆ กลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวัน ร่างกายจะส่งสัญญาณดีๆ กลับมา ทั้งความคิดที่โล่งขึ้น การมองเห็นที่มั่นคงขึ้น และความล้าที่ลดลงอย่างเป็นธรรมชาติ สิ่งเหล่านี้คือผลจากการให้สมองและดวงตาได้รับสิ่งที่ต้องการอย่างถูกจังหวะ และเมื่อวางรากฐานได้ครบแล้ว ขั้นตอนต่อไปคือการลงมือทำอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้ผลลัพธ์ยั่งยืน
เดี๋ยวเราจะสรุปและชวนทุกคนไปต่อในช่วงถัดไป ถ้าคุณมาถึงช่วงนี้ แสดงว่าคุณกำลังตั้งใจดูแลสมองและดวงตาของตัวเองอย่างจริงจัง สิ่งที่เราเล่าในวันนี้ไม่ใช่เทคนิคซับซ้อน หรือวิธีการที่ต้องใช้เวลาเยอะ แค่เป็นการปรับอาหารทีละน้อย ให้ร่างกายได้รับไขมันดีในจังหวะที่เหมาะสม ซึ่งผู้สูงวัยจำนวนมากทำตามได้ทันทีตั้งแต่วันนี้ และเมื่อทำต่อเนื่อง ผลลัพธ์เล็กๆจะค่อยๆ ปรากฏทั้งในสมองที่โปร่งขึ้น และดวงตาที่ทำงานได้นุ่มนวลกว่าเดิม ถ้าคุณอยากให้เราทำคลิป สอนเมนูง่ายๆ ที่ใช้ไขมันดีเหล่านี้ในแต่ละมื้อ หรืออยากรู้วิธีประยุกต์ให้เหมาะกับอาการของตัวเอง สามารถบอกเราได้ในช่องความคิดเห็น การแชร์ประสบการณ์ของคุณจะช่วยให้หลายคนที่มีอาการคล้ายกันได้กำลังใจ และหาแนวทางที่เหมาะสมได้ง่ายขึ้นด้วย และถ้าคุณรู้สึกว่าเนื้อหาแบบนี้ช่วยให้เข้าใจร่างกายของตัวเองมากขึ้น ลองกดติดตามช่องนี้ไว้ เราจะคอยอัปโหลดคลิปใหม่ๆ ที่ช่วยให้ผู้สูงวัยใช้ชีวิตได้มั่นใจขึ้น แข็งแรงขึ้น และมองเห็นสิ่งรอบตัวได้อย่างชัดเจนขึ้นทีละวัน การดูแลตัวเองไม่เคยสายเกินไป และทุกครั้งที่คุณเลือกอาหารดีๆ ให้ร่างกาย คุณกำลังให้โอกาสตัวเองได้ฟื้นฟูในแบบที่เป็นธรรมชาติที่สุด
ในทุกช่วงวัย ร่างกายของเรามีวิธีสื่อสารกับเราเสมอ เพียงแค่เมื่ออายุมากขึ้น สัญญาณเหล่านั้นอาจแผ่วลงจนเราคิดว่าเป็นเรื่องธรรมดา แต่ความจริงคือ สมองและดวงตายังพร้อมฟื้นตัวได้ หากได้รับสิ่งที่จำเป็นอย่างพอเหมาะ การเติมไขมันดีในแต่ละวัน คือวิธีเรียบง่าย ที่ช่วยให้ร่างกายกลับมาสมดุลอย่างเป็นธรรมชาติ ขอให้คุณค่อยๆทำตามในจังหวะที่สบาย และเปิดใจให้ร่างกายได้บอกคุณว่า อะไรเหมาะที่สุดสำหรับตัวเอง ให้สมองสดใส ให้ดวงตาเห็นชัด ในทุกวันของชีวิต